สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับดีๆในการปลูกคะน้าเราจะปลูกคะน้าไว้กินเองอย่างไรให้โตไวต้นอวบและมีใบใหญ่ คะน้านั้นช่วงเล็กๆก็จะดูแลยากสักหน่อยหนึ่งเพราะเขาจะมีแมลงด้วงหมัดผักและหนอนใยคอยรบกวนเราจะมีวิธีดูแลอย่างไรเรามาชมกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยเราก็จะมีการเตรียมน้ำมาประมาณหนึ่งลิตรค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นผงกาแฟดำค่ะ ผงกาแฟดำนั้นมีฤทธิ์ช่วยป้องกันแมลง แล้วก็ยังมีธาตุไนโตรเจนในการบำรุงให้โตไวอีกด้วยค่ะ เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราจะใช้หนึ่งฝาเครื่องดื่มชูกำลัง ก็จะช่วยเร่งใบเร่งการแตกยอด ให้เขาแตกยอดไวโตไวค่ะ และต่อมาเราก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูจำนวนหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำส้มสายชูนั้นก็จะช่วยป้องกันแมลงพวกด้วงหมัดผักและหนอนใยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ ก็จะเป็นสารจับใบและก็ช่วยป้องกันเพลี้ยแมลงหนอนต่างๆอีกด้วยค่ะ และเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆที่เราจะนำไปบำรุงต้นคะน้าของเราค่ะ เราใส่ในป๊อกกี้นำไปฉีกค่ะ ส่วนวิธีการปลูกเราจะปลูกอย่างไรให้โตไวหลังจากที่เราหว่านเมล็ดไปแล้ว เราควรที่จะรดน้ำวันละสองรอบค่ะ เช้าและเย็นค่ะ หลังจากที่เขางอกเขาจะงอกได้ไวมากค่ะ สองวันเขาก็จะงอกเป็นเมล็ดแตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะฉีดด้วยสมุนไพรไล่แมลงค่ะ ก็จะทำสูตรอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ฉีดไล่แมลงค่ะ เพราะคะน้าก็จะเป็นผักที่แมลงมารบกวนบ่อยมากเลยค่ะ เราก็จะฉีดเรื่อยๆจนเขาโตมาเท่านี้เลยค่ะ ควรฉีดฉีดทุกสามวันเลยค่ะ เพราะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เป็นสมุนไพรค่ะ เราควรที่จะฉีดเขาบ่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากฉีดเรามาดูผลงานค่ะ เราก็จะเห็นตัวหนอนใยผักค่ะ เขาจะไต่ขึ้นมาค่ะ เขาเริ่มที่จะหนีไปที่อื่นแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ได้ผลดีมากเลยค่ะ หนึ่งคืนผ่านไปเราก็จะมาดูผลงานของเราค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าคะน้าของเรามีต้นที่ยืดขึ้นค่ะ และใบเขาก็จะสวยงามค่ะ แมลงก็จะหายไปด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำง่าย ประหยัดต้นทุนและปลอดสารเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ